เป็น ที เอฟ สิบเอ็ด ครับ
ฮีโน่ กินตึก
ใช่ครับ หก บีเอฟ
อืม หก บี เอฟ
ให้ช่างติ๊กใส่ให้ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์ สายมันครับ คลิปนี้ก็มาเจอรถสวยๆนะครับ เป็นรุ่นอะไรนะครับ สเปคเท่าไหร่ เครื่องเท่าไหร่ อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามเจ้าของรถกัน พี่สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับพี่
ชื่อพุทธิศักดิ์ครับ
วุฒิศักดิ์
ชื่อเล่นชื่อปอน ปันเต็มทรัพย์
อ๋อ ชื่อเล่นพี่ปอนเนาะ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวผมขอเรียกว่าพี่ปอนแล้วกัน พี่ปอนครับเดิมทีคันนี้เป็นยี่ห้ออะไรครับ
ตามเป็น ที เอฟ สิบเอ็ด ครับ ฮีโน่
ที
กินตึก
ฮีโน่ กินตึก
ใช่ครับ
อ๋อ เขาเรียกกันสั้นๆอย่างนี้เลยยี่ห้อนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ใช่
อืม สเปคเป็นยังไงพี่เล่าให้ผมฟังหน่อย
เป็นเครื่อง หกบี
อืม
เอฟ
หก บี เอฟ
ก็เทอร์โบครับ
อ๋อ
แล้วก็ช่วงล่างเป็นช่วงล่างฮีโน่ ห้องสิบล้อครับ
เป็นของสิบล้อเลยช่วงล่างฮีโน่ยางยางเก้าใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับยางเก้า
อืม แล้ว detail พวกอ่า body อะไรทุกอย่างเนี่ยพี่ต่อที่ไหนทำที่ไหน
ซื้ออะไรมาให้ช่างติ๊กใส่ให้ครับ
อ๋อ ช่างติ๊กโพธารามเรานี่เอง
ใช่ครับ
อืม อู่นี้เขา
ดัง
ชื่อดังนะ
ใช่ครับ
นะครับ ไม่แพ้กับอ่าอู่ช่างยุทธหนองโพเลย
ใช่
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่รบกวนยืนข้างรถนิดนึงนะครับ โอ้โห รถสวยมากนะครับ เดินเข้ามาในงานอ่ากฐินสามัคคีนะครับ วันนี้ก็มาเจอรถหล่อคันเดียวเลยที่เตะตาโอลีฟท์สายมันนะครับ อันนี้ก็คือกองเราใส่ใส่แบบนี้เลย
ใช่ครับมันมาเลย
เป็นสไตล์ของเราเลย
ใช่
อืม กระจกของแต่งก็สไตล์ของพี่หมดเลย ก็จะมีชุบโครเมียมเนาะ
อ่า
แล้วก็สแตนเลสซะส่วนใหญ่ แล้วก็ท่อล่ะพี่ทำที่ไหนท่อ
ช่างติ๊กเหมือนกันครับ
อ๋อ ท่อก็ทำที่ช่างติ๊ก
ใช่ครับ
คือเขาครอบมาให้อย่างนี้เลย
อ่าครับ
สวย
ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
ๆ อ๋อ <laughs> ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับผม อ่ะ โอเค เครื่องเท่าไหร่นะรุ่นนี้
เครื่องร้อยหกห้าครับ หกบีเอฟ
ร้อย
ครับ
ร้อยหกห้าหก บีเอฟ
ไม่แน่ใจว่ามันร้อยหกห้าหรือเปล่านะ แต่มันมันหก บี เอฟอ่ะ
อืม แล้วอะไรเราหาได้ยังไงรถรุ่นนี้ เพราะว่ามันนานมากแล้วนะใช่ไหม
ต้องแปลงเอาครับ ใช่ครับ
ต้องแปลงเอา
หาอะไรเทียบเทียบเอา
อืม แล้วพวกฝากระโปรงพวกนี้ล่ะ
อันนี้ของเดิมติดมาเลยครับ
อันนี้ของเดิมติดรถมาเลย
ใช่ครับ
แล้วเราก็มาเขาเรียกอะไร อ่า มา มันผูกไหม หรือว่าเรา
ไม่ไม่ผูกครับ มันมาสภาพ
มาทำสี สีเดิมๆเลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มาเก็บสีใหม่
ใช่ครับ
อืม อันนี้เขาเรียกสีอะไร สีเหลือง
สีเหลืองอมทองครับ
สีเหลืองอมทองติดกาบเพชรให้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ สวยงามมาก โอ้โห นี่สิ่งที่ผมมาเตะตาเลยก็คือกระจังหน้า ตัวครอบกระจังหน้าเนี่ย พี่หาได้ยังไง
อันนี้ของเดิมมันมาเลยครับ
อันนี้ของเดิมเลย
ใช่ครับ ติดรถมาเลย
อืม เราแกะไปชุบ
ใช่ครับ แค่ไปชุบใหม่
อืม แกะไปชุบใหม่ ก็มีผูบ้าง แล้วอ่าลายตัวนี้ล่ะ ข้างในเนี่ย โหลึกลับมาก
อันนี้ ที่ติดกระบะไอ้ข้างกระบะครับ เอามาแปลงเอา
อ๋อ ที่ติดกระบะพวกอ่ากระบะมีเนียม
ใช่ใช่
เราก็มาแปลงเอา
ใช่ครับ
นะครับ อ่าช่วงล่างเป็นของสิบล้อ
ครับ
ของฮิโน่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ กระบะยาวกี่เมตรเนี่ยพี่
กระบะยาวสี่เมตรยี่ครับ
สี่เมตรยี่
ครับ
โอ้โหหลักๆเลยราชบุรีก็จะเล่นนะครับ กระบะประมาณนี้เลยก็คือรถ แถวราชบุรีเนาะแถวตรงเนี้ยเขาจะเล่นยางเก้ากับยางพันใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ส่วนมากจะเป็นยางใหญ่เยอะ
อืม ส่วนมากจะเป็นยางใหญ่วันนี้มาทำอะไรครับพี่มาจอดรวมกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มาเอาหินมาถวายที่วัด
อ๋อ มาถวายที่วัด
เขาข้างครับ
วัดเขาข้าง
ใช่ครับ
อืมครับก็โอลีฟท์ สายมันก็ได้ติดตามอ่างานบุญงานกฐินเนี่ย มาสักพักหนึ่งแล้วกะว่าต้องมาให้ได้นะครับเพราะว่า รถสวยเยอะมากนะครับโซนราชบุรี หลักๆเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ก็เป็นอ่าเขาเรียกอะไรราชบุรีนี่เป็นจุดอ่าขยายรถด้วยซ้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เป็นจุดขยายรถเป็นจุดต่อรถด้วย เกือบจะแทบๆอ่าทุกจังหวัดเลยที่จะมาซื้อที่นี่มาอ่ามาเอาที่นี่เนาะ
ครับ
อะไรนี่ผมบอกเลยเลยว่าผมยอมใจพี่จริงๆเลยว่าอะไรคันนี้พี่หาได้ยังไงนะครับเพราะว่าอายุอานามมากกว่าสามสิบปีสี่สิบปีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับนี่น่าจะประมาณหกสิบน่าจะได้นะ
อืมตั้งแต่ หกสิบปีนะ
ครับ
โอ้โหตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยโอ้โห พี่เขาหาได้ยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหดูอ่าราวข้างนะครับ
เช็ค
สวยงามมากคือราวข้างนี้ถอดได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
อ๋อ สวยสวยสวยนะครับ นี่สวยงามจริงๆอันนี้วิ่งอยู่โซนไหนพี่
อยู่แถวธรรมเส้นครับ
อื
โพธารามครับ
มโพธารามเนาะแถวโพธาราม
ใช่ครับ ครับ
ก็วันนี้มาช่วยงานบุญ
ครับ
อัดอะไรมาพี่พาผมไปดูหน่อย
อ่าเป็นหินคุกสเปคครับ
หินคุกสเปค
ครับ
ก็คือก้อนใหญ่
ใช่ครับ
ไม่ใช่อ่าก้อนเล็ก
ครับ
อืมเรามากันกี่คันพี่วันนี้
วันนี้ผมเอามาสองคันแล้วก็ลาดอีกคันหนึ่งครับ
อ๋อมาสองคันหลานคันหนึ่ง
ครับ
นะครับ สวยงามชอบมากเลยคันนี้
<laughs>
นะครับเดี๋ยวได้เห็นตอนอ่าเขาเคลื่อนขบวนเดี๋ยวได้เห็นตอนอ่าดำดินแน่นะครับดำหินแน่นะครับเพราะว่าผมมา
ครับ
งานนี้โดยเฉพาะเลย โอ้โห สุดๆครับพี่แต่งรถได้ใจผมมากนะครับมีอะไร จะเสริมเติมแต่งขึ้นไปอีกไหมมีอนาคตไหม
ยังครับ
ยังเลยเนาะ
นะฮะ
อืมคันนี้รู้สึกว่าโด่งดังในโลกอ่าออนไลน์
ครับ
เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok กับอ่า Facebook นะครับหรือว่า
ใช่ครับ
YouTube เกือบช่องดังนะครับผมบอกเลยเลยว่าคันนี้ อ่าสุดจัดจริงๆนะครับ พี่ปอนนะครับ พี่ปอนวันนี้ก็นำหิน มาถวายให้กับวัดอ่าเขาข้างนะครับ ที่จังหวัดราชบุรี เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ เทหินแน่นอนนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้คลิปแรก อี พี แรกของอ่าวันนี้ เปิดมาก็พามาดู อ่าฮีโน่อะไรนะพี่
ฮีโน่กินตึกครับ
ฮีโน่กินตึก
ที เอฟ หนึ่งหนึ่งครับ
ที เอฟ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เครื่องร้อยหกห้าโอ้โห สุดจัดว่ะ สวยงามจริงๆ คือ detail รายละเอียดทุกอย่างนะครับทำเนียบมากเลยนะครับ ผมก็แปลกใจอยู่ว่า อย่างที่ผมพูดแหละเนาะ ว่า อะไรหาได้ยังไง ภายในครบไหมพี่ เดี๋ยวขอชมภายในหน่อย มีมีคนอยู่ข้างในอ่ะ
มีมีครับ
<laughs> เออ มีคนอยู่ข้างในนะครับโอ้โห ภายในอ่ะดูฝาประตูก่อนก็ได้มั้ย เออ โอ้ย อันนี้คือฝากับฝาฝาประตูด้านข้างเนี่ยคืองานสร้างหรือว่า
งานสร้างครับ
งานสร้างเนาะเพราะว่าอะไหล่มันค่อนข้างที่จะ หา หาค่อนข้างที่จะยาก แอร์เย็นเพลงเพราะใช่ไหมพี่
ครับ แอร์เย็นยังเพราะครับ
ทำให้ครบจบระบบครับ อืม แถวนี้เขาวิ่งเที่ยวกันเท่าไหร่พี่วิ่งดิน
มันแล้วแต่ระยะทางครับ
แล้วแต่ระยะทาง ไม่ไม่ fix เนาะ
ครับ
อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปอนนะครับ ที่ให้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆกับเจ้าฮีโน่คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นอ่าหกล้อขนาดกลางนะครับล้อยางเก้าหรือว่ายางพันตรงนี้สูสีกัน นะครับ ก็เปิดมาก็มาเจอคันนี้หล่อๆเลย นะครับ อ่ะโอเคครับพี่ปอนครับขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ